เสร็จโจร
รายการที่จะทำให้คุณไม่เสร็จ
เสร็จโจร อ่ะตั้งแต่ทำรายการเสร็จโจรตั้งแต่ อี พี ที่แล้ว
ครับผมผู้กองครับ
ในเพจเรามีมีสอบถามมาบ้างไหม
มีครับมีครับเยอะแยะเลย
อือฮึ
หนึ่งในนั้นก็คือ คือกลุ่มเราเนี่ยจะมี
ครับ
วัยรุ่นมาฟังด้วยนะครับเยอะแยะมากมาย
อ่ามีมีวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นมาดู
ครับแล้ววัยรุ่นก็ต้องคู่กับเกมใช่ครับ
อืม
ก็จะมีเคสอย่างเช่นผู้กองเคยไหมครับซื้อขาย ไอ ดี หรือว่า item ในเกม
ครับ
แล้วโอนเงินไปให้แล้วแต่เขาไม่ส่งของมาให้คืออย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะแจ้งความได้ไหมเพราะว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งของที่มันเป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่ะทีนี้ผมจะ อธิบายในส่วนของไอเทมในเกมก่อนไอเทมในเกมถ้ามันมีมูลค่าสามารถซื้อขายได้เนี่ย ถ้าเราตกลงซื้อขายกันแล้วแล้วคนร้ายเนี่ย เขาไม่ยอมส่งมอบไอเทมให้เรา
ครับ
เขาก็สามารถผิดในข้อหาฉ้อโกงได้ครับอ่า
ยกยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมหน่อย
อืม
อ่ะสมมุติผมสมมุติผมจะขายดาบในเกม
ผมไม่ผมไม่เข้าใจอ่ะ
ครับผม
เล่มหนึ่งอ่ะเป็นดาบพิฆาตอสูรเล่มหนึ่งอ่ะเล่มนี้ในราคา สามพัน บาท แล้วหมู่โบ๊ทเนี่ย
ครับ
ติดต่อมาขอซื้อดาบผม
ครับผม
อ่าโดยโอนเงินมาให้ผมละ
อ่า
หลังจากที่ผมได้เงินแล้วปรากฏว่าผมไม่ไม่ส่งมอบดาบให้
ครับ
ชักดาบว่างั้นเถอะ
ชักดาบชักดาบเลย
อ่า
<laughs> ไม่ไม่ยอม ไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มีอ่ะแต่ว่ามันมันไม่ให้ เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ก็พูดง่ายๆเนี่ยก็คือของของในเกมเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงมันไม่ได้มีสัมผัสมาได้จริงๆแต่มันมันไปเอาได้ในเกมถูกไหม
ใช่ มันก็มีมูลค่า
แต่ว่าเออแต่ผมโกงของในเกมไปเนี่ยก็คือฟ้องร้องได้อยู่
อืม ได้ครับ
อ๋อ
ข้อหาฉ้อโกง
ฉ้อโกง
ใช่ครับ
ก็ก็ไม่ต่างอะไรกับซื้อของออนไลน์ที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมเลย
ไม่ต่างครับไม่ต่าง
ขอขอให้มีแค่มูลค่า
ใช่ครับอ่า
อ๋อ
แล้วแล้วขั้นขั้นตอนการแจ้งความนี่มันต่าง
ทีนี้ อ่าทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราถูกโกงสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่จะไปโรงพักคือ
ครับผม อาบน้ำแต่งตัว
ถูกต้อง <laughs> พาม
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
โอเคสวย อ่า อย่างแรกก็คือเราจะแคปหน้าจอแชทที่เราพูดคุย
ครับ
ว่ามีการตกลงซื้อขายกันนะ
อ่า
ถ้าเกิดผมโทรล่ะ
อ่า ถ้าเป็นลักษณะของการโทรเนี่ย
มันก็ไม่มีหลักฐานตรงนี้ก็ต้องหาหลักฐานอย่างอื่นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างอื่นมาประกอบ
มัน ใช่ ใช่ครับ
เออก็ควรจะอัดคลิปเสียงไว้ไหมครับเวลาซื้อขาย
อืมปกติ
โอ้มันพูดยาก
แต่ถ้าพูดจริงๆในในโลกปัจจุบันเนี่ยอ่าในการซื้อขายของในเกมส่วนใหญ่จะแชทก่อนค่อยโทร
อืม
อ่
อ๋อใช่
แต่อย่างน้อยๆ
า
ใช่ใช่
น้อยที่สุดมันก็มีหลักฐานการโอนเงินอยู่แล้วแหละอ่า
ใช่ครับหลังจากนั้นโอนเงินสลิปการโอนเราก็ต้องเตรียมมาอ่ะผมลืมพูดไป
ครับ
แชทที่เราเราต้องปริ้นออกมาด้วย
ครับผม
อ่าแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยเป็นตรงนี้ตกลงซื้อขาย
อ่า
อ่าเมื่อวันที่เท่านี้อย่างเงี้ยครับ
อืมฮึ ครับ
และอ่าสลิปสลิปนี่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันจะมีชื่อ
บัญชีปลายทาง
ใช่ชื่อบัญชีปลายทาง
ใช่
อืม
พอมีชื่อบัญชีปลายทางเราก็อาจจะ
อาจจะได้ตัว
สาวถึง
อืม
ตัวได้เราก็เราก็ยังไม่ทราบหรอกว่าบัญบัญชีปลอมบัญชีปลอมหมายถึงใช้บัญชีคนอื่น
คนอื่น
ครับ
อ่าหรือบัญชีของเจ้าตัวจริงๆแล้วก็บัตรประชาชนเมื่อมีครบแล้วก็ให้ไปที่อ่าโรงพักที่ที่อยู่ในท้องที่ของเราสมมุติเราโอนเงินอยู่ที่ลาดพร้าวเราก็ไปที่สน.ลาดพร้าวเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ได้ครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่าอย่างนี้ถ้าถ้าหมู่โบ๊ทเป็นผู้เสียหายในหมู่โบ๊ทก็ต้องไปที่ซานฟราน
ทำไมไปไกลจังครับ
ซานฟรานซิสโกเหรอครับ
ซานฟรานซิสเกต
<laughs> อ๋อเป็นคนศรีสะเกษเหรอครับ
พามพาม คนสีเกตครับ
คนศรีเกษ
สีเกต
โอเคหลังจากนั้นเราต้องเดินทางไปให้เร็วที่สุดอย่างอย่างน้อยๆนะครับอ่าต้องภายในสามเดือนนับตั้งแต่ที่รู้ว่าถูกโกงเพราะว่าคดีฉ้อโกงนี่จะมีอายุความสามเดือน
คือผมว่ามันนอกจากจะมันมันจะมีเรื่องผู้กองพูดเรื่องอายุความสามเดือนแล้วผม
สั้นจัง
ครับ
ว่าที่สำคัญน่ะที่ต้องรีบไปเพราะว่าเพื่อเราจะได้อายัดบัญชีคนร้ายให้ทันด้วย
ถูกต้องครับ อ่า
ครับ
อ่า
เพราะว่าปกติโอนเงินไปแล้วเราต้องไปอายัดอ่าให้
อ่าขั้นตอนทำไงอายัด
ให้ สิ่งแรกเลย
ครับ
อ่าไปลงบันทึกอ่า <laughs> พอแล้วครับ
อาบน้ำก่อน อาบน้ำ ยังนะ
<laughs> สิ่งแรกเลยในที่จะต้องไปก็คือลงบันทึกประจำวันก่อนเพื่อให้เจ้าอ่าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนเนี่ยทำการอายัดบัญชีที่ที่โอน
ครับผม
เอ่อแล้วก็ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะออกหมายเรียกเจ้าของบัญชีเพื่อมาสอบถามก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอ่าเป็น
เจ้าของบัญชีอาจจะเป็นคนละคนกับคนร้ายก็ได้
คนร้าย ถูกต้องครับอ่าสิ่งสำคัญ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
จากประสบการณ์ที่ผมเห็นนะ
ครับผม
เจ้าของบัญถ้าเจ้าของบัญชีกับคนร้ายเป็นคนละคนเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้ตัวบัญชีอ่ะไอ้ส่วนตัวผู้ถือบัญชีอ่ะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร
อืม เจ้าของบัญชี
เจ้าของบัญชีอ่ะ
ครับ
ครับ
มักจะเป็นคนที่ขายบัญชีตัวเนี้ยให้กับคนร้าย
อ๋
อืม
แต่เขาไม่เขาไม่รู้ตัวหรอกเขาขายก็เห็นได้เงินพันสองพันแล้วก็ขาย
อ ครับ อ่าไปเปิดบัญชีให้รับรับรับจ้างเปิดบัญชี
อ่า ไปเปิดบัญชีให้เอาเอ ทีเอ็มไปใช่อันนี้ก็มีความผิดต่างหาก
ครับ แล้ว เป็น
อืม
ใช่ไหม
คนเฒ่าคนแก่
ครับ
อืมแทนที่จะติดคุกข้อหาเดียวก็ติดหลายข้อหา
<laughs> พ่วงยาวๆเลยครับแต่ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เกี่ยวกับบัญชีเหมือน อี พี ที่แล้วการป้องกันไม่ให้คนร้ายได้บัญชีเราไป
ใช่ครับ
ทำยังไงก็ดื่มอย่าอย่าลืมดูนะครับ
อืมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนรอบตัวได้รู้ด้วย
อ่า
เป็นรายการ
โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อสงสัยหรือสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ถามเราได้เลยนะครับ
เหมือนเคยครับ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับเสร็จโจร
บ
รายการที่จะทำให้คุณไม่เซ็ต
เสร็จโจร
ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็รีบแชร์สิ คนไม่รู้อ่ะยังมีอีกเยอะ คุณจะได้รู้สิ่งที่คุณมองข้ามมาโดยตลอดว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นภัยที่โคตรจะใกล้ตัวคุณเลย ช้าอยู่ทำไม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา พี ซี ที Police เรามีทั้ง Facebook และ YouTube ติดตามก่อนที่จะเสียรู้และเสร็จโจร